สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผม ฉากฮาโลวีนครับสุดสวยสุดเท่เลยนะฮะ ใกล้ต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนแล้วนะครับผม แล้วก็แต้มพาร์ทตรงนี้นะครับเหลืออีกสองวันเท่านั้นก็จะหมดลงไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมมีแต้มพาร์ททั้งหมด เท่าไหร่เออกดตรงนี้รับ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ คะแนนครับผมแต้มพาร์ทนะฮะ แต่ข้างบนเนี่ยมันจะโชว์ได้แค่เก้าเก้านั่นเอง ไปเปิดกล่องหาตั๋วกาชาครับ ตั๋วเนี่ยอยากได้มากอยากได้หลายๆรอบเลยนะ ไป ลุยกดรับกันครับ ดอกแรก โอ้โหยังไม่มาครับ เปิดหาตั๋วอย่างเดียว มาแล้วครับขน <laughs> ขนนกก็ดีเอาไปเก็บเวลนะครับผม ไปต่อกดไปเรื่อยๆเลยฮะ เอาละ ลุยต่อเรื่อยๆครับ โอ้โหขนนกมารัวๆเลยฮะ แต้มพาร์ทก็เริ่มลดลงมาเรื่อยๆแล้วนะฮะตอนนี้เหลือ เก้าพันหกร้อย โอเค เปิดครั้งหนึ่งเนี่ยมันใช้หกร้อยคะแนนพาร์ทนะครับ โวะเข้าไป ตั๋วกาชาตรงมา มาแล้วครับ สุดจัดประหลัดบอกมาก ต้องอย่างนี้มาหลายๆรอบนะลูก เดือนหน้าเผื่อจะมีตัวเก่งๆเข้ามานะเราจะ เอาตั๋วนี่แหละ ไปสุ่มหา ไปต่อ ไปต่อครับผมมา ได้มาแล้วนะครับสามตั๋ว ตั๋วจะมาหาพี่อีกว่าตั๋ว ไปต่อ มา ยังครับ แต้มผานะครับเหลือ สี่พันสองร้อย เองอะ มาหน่อยสิ มาอีกหลายๆรอบหน่อยสิ งานเข้านะครับ มารอบเดียวจริงอะ ไปต่อ แต้มผาจะหมดแล้วนะ โอ้ร้อยขนไปเก็บเวลอยากให้พี่อาร์ต แอล เก้าสิบเก้า เร็วๆใช่ไหม ไม่ครับไม่แล้วครับรอบที่สองครับตั๋ว เอาละ ไปต่อนะครับ ตั๋วหมดแล้วครับเรียบร้อยเหลือสี่สิบแต้มพาร์ทอย่างนี้เปิดต่อไม่ได้แล้วฮะ เท่ากับว่าผมได้ตั๋วทั้งหมดสองรอบนะครับผม ได้ตั๋วทั้งหมดสองรอบนี่ดูประวัตินะฮะนี่ไงอันนี้ดอกหนึ่ง ไปต่อ ดอกที่สองอยู่ไหนนี่อยู่ตรงนี้ครับ หมดแล้ว เกลี้ยงไอ้สีฟ้าๆนี่ไม่ใช่ละ เท่ากับว่าได้สองรอบนะครับผมไปไปดูตั๋วกาชาสะสมไว้ตอนนี้ สองร้อยสิบใบครับผม สวยๆใสๆเลยสองร้อยสิบใบนะ ไอชากะนะครับ กับแจ็คไม่ได้เปิดแล้วเปิดไปแล้วไม่ออกผมก็ไม่หาแล้วนะครับผมกะจะไปรอ ตัวสายมืดใหม่ๆหรือว่าคนโบเทพๆในอนาคตแล้วกัน ดองตั๋วไว้ยิ่งเยอะยิ่งดี อ่ะ ทีนี้ครับ ไปห้องทดลองรับกันสักนิดหนึ่ง เจอกระดานแบบนี้ เล่นสิครับผมกบแดงฟรีหนึ่งตัวฮะปั่นด้วยแร่สีเขียวนะครับหรือว่าคริสตัลระดับกลางนะครับผม กดไปวัยรุ่น คริสตัลระดับกลางผมก็แบบแบบว่ามี infinity เลยนะก็เก้าเลยนะ ฟาร์มไว้เยอะย่อยไว้เยอะ พวก rune อัญมณีเนี่ยจาก step พิเศษนะครับก็มาย่อยๆไว้ เดี๋ยวพวก แร่เขียวแร่ขาวแร่ม่วงเนี่ยจะเยอะเองครับผม ปั่นไปเรื่อยๆเหมากระดานยังได้เลยครับแต้มไม่ลดไปแร่ไม่ลดนะฮะ ไปรัวๆ กดไปดอกสุดท้ายก็จัดไปดีครับผม ลดไหม ไม่ลดนะ <laughs> ยังกูเก้าอยู่นะผม อ่ะ ไปดูขนดิ ขนนกเพิ่มมาเป็นสามร้อยแปดสิบสามนะครับเดี๋ยวเราค่อยเราเราค่อยเอาขนตรงเนี้ย ไปเก็บเวลอีกทีหนึ่ง ไปครับไปตี พี วี พี กัน ตอนนี้นะครับขนลุงก็มีสิบขนลุงนะครับผม ตี พี วี พี ได้ห้ารอบ เวลาก่อนปิดลีกนะครับตอนนี้ สิบเก้านาที ทันเหลือๆไปฮะรอบแรก ทีมแรกที่เจอครับ ทีมนี้ก็ใส่เลยแล้วกันครับไม่มีตัวบินนะครับไป ไฟเลยดิ เอาละ ตอนนี้ผมเล่นทีมชิงแร่ห้าตัวเลยนะ เพิ่มแร่สองตัวเพิ่มแร่ หนึ่งพันสอง ตัวนะฮะบากิกับโอลิเวอร์แค่สองตัวพอแล้วก็จับโยมิกับจระเข้ลงมาเลยนะฮะ เพิ่มแร่เพิ่มแร่แบบว่าไงชิงแร่เพิ่มแร่ตึงๆอะไรอย่างนี้เลยนะ แล้วลองอะไรไปเรื่อยนะครับผม ถอดทาเคมิจิกับริมูรุออกไปนะตอนนี้นะฮะ ลองอะไรใหม่ๆดู ปั๊บปั๊บปั๊บ damage อาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเพราะเล่นจระเข้นะครับผม ริมูรุเนี่ยตีแรงกว่าจระเข้แน่นอน แต่เพื่อ combo ชิงแร่ที่แบบสุดจัดประหลัดบอกนะเวลานี้นะฮะ combo ชิงแร่เพิ่มแร่โหดมากนะยุคนี้ แปลกเหมือนกัน อยู่มาสามแล้วครับตอนนี้ผมอยู่ master สามนะฮะ เอ้า ชนะแต่หล่นเว้ยโอ้โห โดนแดงๆติดกันรัวๆเลยนะฮะหกนาทีหนึ่งนาทีศูนย์นาที <laughs> แดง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 ทั้งนั้น ไปเดี๋ยวเราต้อง ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะค่อยๆไต่หลีกขึ้นไปเรื่อย ถ้าชนะรอบนี้ก็น่าจะขึ้นแล้วล่ะไป master สองรออยู่ ทีมนี้ฮะ มีตัวบินตัวหนึ่งเป็นแมวบินนะครับอลิสไป สอยกัน ลุย สอยให้ล่วงเลยนะ สอยแมวสอยแมว แมวบินมาแล้วฮะ ปั๊บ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  ค่อยๆกดค่อยๆกดไปฮะสลับ เอ บี ไป ไหวเปล่า เอ้ยแต่แมวเขาบินช้าอยู่นะ แมวบินตัวนี้บินไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ อุ้ยโดนชิงแร่เพิ่มแร่ตึงๆครับ งามไส้แล้วครับผม โอ้แต่ภาคพื้นดินเขาแน่นอย่างวะ งานเข้านะครับผม ตึงๆบอกเลย อุ้ยเจอบุดด้าด้วยว่ะ เดือนนี้บุดด้าเก่งซะด้วย แพ้เลย เอ้า ผมแพ้แต่ผมดีดขึ้นมามาสองเฉยอ่ะ ยังงงเลยเดี๋ยวไปดูต้นมาสามดิ เฮ้ยมันแปลกๆอยู่นะ ไปลุยต่อ แพ้แต่ดีดขึ้นมาเฉย ทีมนี้ ชิงแร่เพิ่มแร่ตึงๆครับ นี่น่ากลัวนะคอมโบเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองนะลองเลยมา ไฟแล้วครับ ลุยลูก ป๊าบป๊าบป๊าบลองจระเข้กับโยมิดูสิ ไหวเปล่า ตึบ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  เฮ้ยรอบนี้ได้อยู่นะดูทรง ดูทรงแล้วได้อยู่นะ เออ ค่อยๆดันไปลูกค่อยๆดันไป ไอ้ได้อยู่ครับพายุพัดกลับไปเลยครับ จับแข็งหน้าป้อมครับอย่างนี้ฝังเลยแบบนี้ ลูกไฟลงอัดไปเลยฮะ ตีป้อมดิลูกตีป้อมได้แล้ว เฮ้ยยื้อกันนานเลยหน้าป้อมเนี่ย อุ้ย สักทีสักที อู้งานเข้าโดนดันกลับ งานเข้าแล้วโดนดันกลับครับผม อุ้ยแสบสวงครับแสบสวง อุ้ย เจ็บเจ็บจุกจุกแบบนี้เจอแบบนี้ฮะ โอ้โห ร้ายแรงมาก โอ้โห ไปต่อ ชิงแร่เพิ่มแร่แล้วครับท่าน สักทีเลยอ่ะไปอีกครับชิงแร่เพิ่มแร่มันเยอะเว้ยยุคนี้ สักหน่อยสักหน่อย แต่ละทีมนะครับยุคนี้ ตึงๆทั้งนั้นเลย ลุยลูกลุย รอบนี้ขอเจ๋งๆหน่อยนะ เอาละครับจับแข็งไปก่อน ลูกไฟลงมา รอบนี้ได้อยู่นะ อย่าผิดโผแบบเมื่อกี้นะ โอ้โห กดอมตะครับ โอเค แจ๋วฮะ ไปต่อไปต่อ ลุย บวกเลยแล้วกันนะฮะ ไฟเลย รอบสุดท้ายแล้วว่าขนหมดแล้วว่า ยังขึ้นมาสองไม่ได้เลยนะฮะ ตึงมากเลยแต่ละทีมนี้ ปั๊บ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  ไปรอบนี้ได้นะ สู้เขาลูกสู้เขา น่าจะวินอยู่ครับ โอ้แสบตวงแสบตวง โอเคฮะ รอบนี้ชนะอยู่ อือหือ ชนะ เล่นไปเท่าไหร่เนี่ยห้ารอบนะครับ ชนะไปสามแพ้ไปสองอ่ะโอ้โหแบบว่า สูสีอะนะสูสีแบบว่าตึงๆอ่ะ แล้วเราจะขึ้นมาสองได้ไหมเนี่ย อัดขึ้นไปดิ อัดขนหน่อยนะ ไป ห้า บี เอาละ ห้า บี ก็จัดไป ขอให้วินนะขอให้วิน ลุยกับทีมนี้ฮะ สอยกบครับไป สอยกบ ปั๊บปั๊บปั๊บ เอาละ คูณสองไปเลย จับแข็งไว้ ชนะครับทีมนี้ชนะไวเว้ย ต้องคัดทีมตีดีๆอ่ะมันจะชนะง่ายนะครับผม บางทีเราคิดว่าเราชนะแต่ก็แพ้ก็มีนะ โอ้แปลก โอเคครับผม วินละ รอบนึงรอบนี้ต้องชนะ ทีมนี้เจอตัวบินครับ ไป ลุยกับตัวบินหน่อย ลงทุนซื้อขนลุงเลยเนี่ยอยากจบมาสอง แต่จะจบไหม แพ้ไปสองดอก ปั๊บปั๊บปั๊บ กดอมตะครับ โอเคดันแล้วฮะได้อยู่ได้อยู่ จับแข็งไว้ ตีป้อมเลยลูกตีป้อมเลย โอเคครับผมเรียบร้อย ขึ้นมามาสอง อ่าขึ้นแล้วครับ มาสองแล้ว อู้ลอยลำครับลอยลำ เฮ้ย นายคณิตมาแจกแต้มให้เนี่ย นายคณิต โอ้ คะแนนมิตรภาพก่อนปิดลีกครับผม นายคณิตมาแจกแต้มนายศิลปะ ขอบคุณนะครับ นายคณิต น่ารักมากเลย อย่างนี้ผมลอยลำแล้วล่ะ โอ้ตีเล็กอยู่ทีมตีเล็กนี่เองอยู่แก๊งตีเล็กนะฮะ นายคณิต อ่ะ ผมว่าผมรอดแล้วล่ะดูทรงนะฮะ อีกสาม อีกสามสิบคะแนนน่าจะรอดอยู่มาสองได้อยู่ขอบคุณนายคณิตมากๆเลยฮะโอ้โห ตึงๆบนมาสอง ส่องส่องเกียร์สักนิดนึงนะ เอชิ โอเค ทีมถัดไปเป็นไง โอ้ทีมนี้บางบางบาง ทีมนี้ก็บางนะ เออยังมีรองเท้าอยู่ครับบางๆอยู่ ทีมนี้เป็นไง ก็มีได้อยู่ครับ ต้าน skill ทีมนี้เราแพ้เลยเนี่ย แอล ยี่สิบแปด ทีมนี้เราแพ้นะฮะโอ้ เกียร์ตึงๆครับผม ทีมถัดไปทีมนี้เราก็แพ้นะครับ แอล ยี่สิบเจ็ด นี่เราก็แพ้ พระเจ้า เกียร์งามๆเลยฮะ และทีมนี้เราชนะครับผม อ๋อเกียร์ฟรีเฮ้ย เกียร์ฟรีครับเกียร์ฟรีเยอะซะด้วย โอ้เน้นตีแรงเลยทีมนี้ เกียร์มันแปลกๆเว้ย เฮ้ยแน่นอนจริง ประมาณนี้นะฮะโอเค ตึงๆบนม้าสอง น่าจะรอดแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยเฝ้ารออีกที แต่น่าจะจบได้อยู่ลง ลงทุนไปห้าบี้นะ ซื้อขนลุงนะผมเดี๋ยวผมไป ขอตัวไปเก็บเวลต่อก่อนแล้วกันนะฮะมีขนลุงเอ้ยมีขนนกอยู่สามร้อยแปดสิบสามเนี่ย ขนนกไม่หมดไม่นอน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย